ขีปนาวุธราคาแพงลิ่ว ถูกสกัดกั้นด้วยอาวุธโลว์คอสต์ สื่ออิหร่านและสื่อต่างประเทศรายงานสรุปขั้นตอน การโจมตีขีปนาวุธต่ออิหร่าน ประมวลสรุปได้ว่า 1. อิสราเอลใช้ฝูงเครื่องบินขับไล่ส่วนใหญ่เป็นรุ่นเก่า F-15 และ F-16 และมี F-35 ไม่กี่ลำที่ใช้งานได้ บินขึ้นจากฐานทัพอากาศ 3 แห่ง ผ่านน่านฟ้าจอร์แดนที่สหรัฐเปิดเส้นทางไว้รอ ละเมิดน่านฟ้าของอิรัก แล้วเติมน้ำมันกลางอากาศด้วยเครื่องบิน KC-135 สหรัฐที่บินรออยู่ 2. ใช้ขีปนาวุธรุ่น Blue Sparrow และรุ่น Roc ราคาลูกละราว 50 ล้านบาท ร่อนด้วยความเร็วต่ำ 2.5 มัค อาวุธประเภทนี้เป็นหัวรบเดี่ยวไม่จัดเป็น cluster bomb อย่างที่สื่อบางแห่งปั่นกระแสทางโซเชียล แถมหัวรบทุกลูกมีน้ำหนักต่ำมากราว 20% ของหัวรบขีปนาวุธที่อิหร่านเคยใช้โจมตีอิสราเอล2รอบ ปล่อยจากบริเวณน่านฟ้าของเมืองซามารา จังหวัดซาลาอันดินอิรัก ในระยะประมาณ 100-250 กิโลเมตร ก่อนถึงจากชายแดนอิหร่าน สลัดซากจรวดบูสเตอร์หลายลูกตกลงมาเกลื่อนในพื้นที่นี้ 3. ฝูงเครื่องบินรบอิสราเอลเหล่านั้น ทุกลำบินกลับบ้านไป ไม่มีลำใดกล้าบินเข้าใกล้น่านฟ้าอิหร่าน ที่สื่อโซเชียลปล่อยข่าวเกินจริงเรื่องเครื่องบินรบ F-35 นั้น เครื่องบินนี้มีพิสัยการบินสั้นมาก ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเสมอ การบินจากอิรักไปยังกรุงเตหะรานแล้วบินกลับออกมา จะมีระยะทางรวมราว 1,700 กิโลเมตร น้ำมันในถังสำรองยังไม่พอบิน จึงขัดแย้งกับสมรรถนะการบินอย่างสิ้นเชิง อีกทั้งกองทัพอิหร่านยืนยันว่าไม่มีเครื่องบินขับไล่ของต่างชาติลำใด ผ่านเข้าสู่น่านฟ้าของอิหร่านเลย จึงเป็นได้แค่เครื่องบินรบทิพย์เท่านั้น ดับข่าวลือเรื่องนี้ไป 4. ส่วนหัวรบขีปนาวุธได้พุ่งตัวต่อไป นำทางโดยเครื่องบิน AWACS G550 ของสหรัฐ ผ่านน่านฟ้าชายแดน เรดาร์อิหร่านจึงตรวจพบและล็อกเป้าติดตาม ส่งข้อมูลกระจายให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศหลายรุ่น เช่นระบบมาจิต ที่กองทัพอิหร่านเผยต่อสื่อ ISNA ว่าลูกจรวดราคาลูกละแค่ 340 บาทเท่านั้น ระบบบาวา 373 มีสมรรถนะเทียบเท่าระบบแพทริออตสหรัฐ หรือระบบ S-300 รัสเซีย พุ่งขึ้นชนสกัดกั้นขีปนาวุธราคาลูกละราว 50 ล้านบาท ทั้งหมดตกลงมา 5. เมื่อการโจมตีรอบแรกและรอบ 2 ด้วยขีปนาวุธรุ่น Blue Sparrow และรุ่น Roc เพื่อเคลียร์นำทางเกิดความล้มเหลว ถูกสกัดกั้นได้ทั้งหมด เครื่องบินขับไล่ F-35 ที่แบกระเบิดธรรมดาตามมา จึงถูกสั่งให้ล้มเลิกการโจมตี หันเลี้ยวยูเทิร์นกลับบ้านที่ระยะ 70 กิโลเมตรก่อนถึงชายแดนอิหร่าน 6. เศษซากอาวุธที่ถูกสกัดบางชุดตกลงมา สร้างความเสียหายเล็กน้อย ถือเป็นเรื่องปกติการชนกันกลางอากาศ ที่สื่อโซเชียลปล่อยข่าวเกินจริงว่า ได้ทำลายระบบ S-300 รัสเซียหลายชุด จึงเป็นแค่ระบบทิพย์เช่นกัน ทุกชุดอยู่ทำงานได้ตามปกติช่วยระบบอื่นๆ สกัดกั้นขีปนาวุธจนไม่มีลูกใดผ่านไปได้ และที่ปั่นกระแสข่าวอ้างว่าทำลายอาคารผลิตเชื้อเพลิงแข็งขีปนาวุธพิสัยไกลสำหรับจรวดแซมและ ATGM นั้น ตรวจสอบแล้ว อาคารนั้นเพิ่งสร้างเสร็จไม่เกี่ยวกับโรงงานอาวุธ และยังไม่ได้นำตาข่ายกันเศษวัสดุตกออกด้วยซ้ำ ไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ใด เป็นแค่เศษซากจรวดตกใส่หลังคาอาคารนิดหน่อย ประเมินว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นเก่า MIM 23 Hawk ผลิตจากสหรัฐ ที่อิหร่านซื้อมาหลายสิบปีแล้ว คาดว่าประสบปัญหาเกิดอุบัติเหตุขณะยิง เพราะลูกขีปนาวุธเก่ามาก ทำให้ทหารสองนายสูญเสีย อาจไม่ใช่จากเศษซากอาวุธตกใส่ และไม่พบการถูกโจมตีใดๆในกรุงเตหะราน หรือแท้จริงอาจประจำการอยู่ในซีเรียและอิรัก ที่ใดที่หนึ่งยังไม่ชัดเจน สรุปโดยรวมเป็นการโจมตีตอบโต้ทิพย์ครั้งใหญ่ ไม่พบว่ามีขีปนาวุธลูกใดเลยตกกระแทกพื้นสำเร็จ การพยายามปั่นกระแสข่าวทิพย์ให้เกินจริงหลากประเด็น ก็คือการตอกย้ำกลบเกลื่อนความล้มเหลว แต่ก็ไม่อาจลบล้างผลลัพธ์ที่อิหร่านโจมตีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่ตกกระแทกพื้นแทบทุกลูกนั่นเอง โปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป